สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ อ่ารวมถึงสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ Happy New Year นะครับอ่า เรามาพบกันในปีขานแล้วนะครับ ปีเสือนั่นเองนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆ ปีใหม่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ เด็กๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง นะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนไปที่ไหนไปทำบุญอะไรไปทำบุญวัดไหนนะครับ เด็กๆก็จะต้องรู้จักป้องกันตัวเองดูแลตัวเองด้วยนะครับอ่าอย่าเพิ่งกาดตกนะ อย่าเพิ่งกาดตกนะ เว้นระยะห่างด้วยนะครับ การป้องกันตัวเองก็ยังเหมือนเดิมนะครับอ่าใส่แมสนะครับ แล้วก็เจลล้างมือบ่อยๆนะครับ เด็กๆต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ เวลาเราเดินทางไปที่ไหนมาไหนนะครับอย่าเพิ่งกาดตกนะครับ เว้นระยะห่างด้วยนะครับ อ่าสำหรับในปีใหม่นี้นะครับ คุณครูก็ขออวยพรนะครับ ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดีนะครับ เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบนะครับ รวมถึงเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ เป็นศิษย์ที่น่ารักนะครับของคุณครูนะครับ อ่ามาในปีใหม่นี้นะครับ ใครที่ ในปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับ หรือยังไม่ได้ส่งงานนะครับ เด็กๆก็ต้อง ปรับปรุงตัวใหม่นะครับสำหรับในปีใหม่นี้นะครับ จะต้องตั้งใจเรียนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับในเรื่องการเรียนนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็หวังไว้นั่นแหละครับ กับเด็กๆกับลูกๆทุกคนนะครับ ว่าจะต้องเป็นเด็กที่เป็นเด็กดีนะครับ เรียนหนังสือเก่งๆ ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ ก็คุณครูก็ขอฝากไว้นะครับ สำหรับ เรื่องใหม่นะครับที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือบทที่สามนะครับ เรื่อง บุคคลสำคัญในสมัยอยุธยาและธนบุรีนะครับ เราได้เรียนไปแล้วว่า ในอาณาจักรอยุธยาเนี่ยและในอาณาจักรธนบุรีเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรกันบ้าง นะครับ เราได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองอาณาจักรนะครับ มาในบทนี้เราจะมาดูว่าทั้งสองอาณาจักรนี้เนี่ย มีใครนะครับเป็นพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วพระมหากษัตริย์องค์นั้นเนี่ยได้ทำประโยชน์ไว้อย่างไรบ้าง ได้ทำคุณงามความดีอะไรไว้บ้างนะครับ ให้กับทั้งสองอาณาจักรนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลย ตั้งใจเรียนกันนะครับ เด็กๆ ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือไปที่หน้า แปดสิบสาม เลยนะครับ หน้า แปดสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ อ่า เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ นักเรียนก็จะพบกับหัวข้อที่ว่า ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครกันบ้างนะครับ บรรพบุรุษไทยในสมัยอยุธยามีมากมายหลายท่านที่ได้สร้างคุณงามความดีให้แก่ชาติบ้านเมือง มีประวัติที่น่าสนใจ ควรนำมาศึกษาเพื่อนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวันมีดังนี้ มาดูกันนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับที่เป็นบุคคลสำคัญนะครับในสมัยอยุธยานะครับ เริ่มที่คนแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับ หรือพระเจ้าอู่ทองนะครับ องค์ที่สองนะครับก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ องค์ที่สามนะครับ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และองค์ที่สี่นะครับก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และกลุ่มที่ห้านะครับ เป็นชาวบ้านบางละจันนะครับ อันนี้ก็คือทั้งห้าคน ห้าพระองค์ ห้า ห้าบุคคลนะครับ ที่มีส่วนสำคัญนะครับ ในสมัยอยุธยานะครับ อย่างที่คุณครูได้บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในอาณาจักรอยุธยาในสมัยอยุธยาเนี่ยมีพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็มีบุคคลสำคัญเนี่ยมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนเรียนนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่พระองค์แรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับ หรือพระเจ้าอู่ทองนะครับอ่านักเรียนเปิดหนังสือตามเลยนะครับ ประวัติของท่านนะครับ จะอยู่ในหน้าที่ แปดสิบสี่ นะครับ หน้าที่ แปดสิบสี่ นะครับ นักเรียนดูหนังสือเปิดหนังสือตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอ่าพระราชประวัตินะครับ แล้วก็พระราชกรณียกิจของท่านกันนะครับอ่ะพร้อมกันหรือยังครับอ่าถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเอง ไปกันเลยครับ
สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และโปรดให้ขุนหลวงพะงั่วซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระมเหสี เป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าไปครองเมืองสุพรรณบุรี ส่วนพระราเมศวรรัชทายาทให้ไปครองเมืองลพบุรี พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งในด้านกฎหมาย พระองค์ทรงประกาศใช้กฎหมายถึงสิบฉบับ และในด้านศาสนาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดต่างๆ เช่น วัดพุทธไทยสวรรค์ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก วัดป่าแก้ว สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย และวัดพระราม สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พระองค์อยู่ในราชสมบัติ ยี่สิบ ปี และเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง รวมพระชนมายุได้ ห้าสิบเจ็ด พรรษา
พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างของพระองค์นะครับ ก็คือทางด้านของการเมืองการปกครองนะครับ พระองค์เนี่ยได้รับเอาลัทธิแบบเทวราชานะครับ จากเขมรมาดัดแปลงให้สอดคล้องกับลักษณะของวัฒนธรรมของไทยนะครับ ที่เรียกว่าสมมุติเทพนั่นเองนะครับ รวมถึงพระองค์ยังได้ทรงนำเอารูปแบบการปกครองแบบจตุสดมจากเขมรมาใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินด้วย ทำให้การปกครองอาณาจักรมีระบบและแบบแผนที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือพระราชประวัตินะครับ แล้วก็พระราชกรณียกิจที่สำคัญนะครับของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองต่อไปนะครับเรามาดูบุคคลสำคัญคนที่สองนะครับ ที่สร้างคุณงามความดีแล้วก็คุณประโยชน์ต่างๆนะครับ ให้กับประเทศชาตินะครับ แล้วก็รวมถึงอาณาจักรอยุธยาด้วยนะครับ นั่นก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีพระราชประวัติอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ไปกันเลย
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่แปดแห่งอาณาจักรอยุธยาสมัยราชวงศ์สุพรรณภูมิสวรรคตพ.ศ. สองพันสามสิบเอ็ด พระราชประวัติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชสมทบที่ทุ่งพระอุทัยหรือในปัจจุบันเรียกว่าทุ่งหันตราโดยเมื่อครั้งสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองจะยกกองทัพลงไปตีเมืองพระนครหลวงนั้นได้รวมพลและตั้งพระพลาเพื่อประกอบพิธีกรรมตัดไม้ข่มนามที่ทุ่งพระอุทัยขณะนั้นพระอัครชายาซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สองกษัตริย์แห่งพระราชวงศ์พระล่วงกำลังทรงพระครรภ์อยู่ได้ออกไปส่งเสด็จได้ประสูติสมเด็จพระบรมไตรนาถที่พระพลานั้นเมื่อปีกุลจุลศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งในยวงพ่ายโครงดั้นระบุว่าแถลงปางพระมาศไทยสมภพท่านนาแดนดำบนพระอุทัยทุ่งกว้างทรงเจริญพระชันษาที่เมืองพิษณุโลกพระองค์ทรงครองราชย์สี่สิบปีเป็นเวลานานที่สุดในบรรดาพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิแห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาโดยเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองและก็ยังเป็นพระนัดดาในสมเด็จพระอินทราชามีพระราชมารดาเชื้อสายราชวงศ์พระล่วงพระนามมีความหมายถึงพระพุทธเจ้าหรือพระอิศวรมีผู้เข้าใจว่าคงเป็นพระสหายมาตั้งแต่วัยเยาว์ชื่อยุทธิสเสียรซึ่งตอนหลังกลายเป็นผู้ชักนำศึกเข้ามาหลังการขึ้นครองราชย์แล้วก็เสด็จมาประทับที่อยุธยาในช่วงแรกของการครองราชย์อีกครั้งหนึ่งเสด็จมาประทับที่พิษณุโลกเชื่อว่าคงเป็นไปเพื่อการควบคุมดูแลหัวเมืองทางด้านเหนือและขานอำนาจของอาณาจักรทางเหนือคืออาณาจักรล้านนาซึ่งกำลังมีความเข้มแข็งในยุคของพระเจ้าติโลกราชสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสด็จสวรรคตเมื่อพ.ศ. สองพันสามสิบเอ็ด เมื่อพระชนมายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษาทรงครองราชย์ได้ สี่สิบ ปี ยาวนานที่สุดของอาณาจักรอยุธยาและเป็นลำดับสามของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพระองค์ประทับอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาประมาณ ยี่สิบ ปีที่เหลือทรงประทับเมืองพิษณุโลกตลอดรัชกาลพระราชกรณียกิจด้านการปกครองด้วยการจัดระเบียบการปกครองส่วนกลางและส่วนภูมิภาคอันเป็นแบบแผนซึ่งยึดสืบต่อกันมาจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและการตราพระราชกำหนดศักดินาซึ่งทำให้มีการแบ่งแยกสิทธิและหน้าที่ของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไป โดยทรงเห็นว่ารูปแบบการปกครองนับตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งมีความหละหลวม หัวเมืองต่างๆ เบียดบังภาษีอากร และปัญหาการแข่งเมืองในบางช่วงที่พระมหากษัตริย์อ่อนแอ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงปฏิรูปการปกครอง โดยมีการแบ่งงานฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนออกจากกันอย่างชัดเจน ให้สมุหพระกลาโหมดูแลฝ่ายทหาร และให้สมุหนายกดูแลฝ่ายพลเรือน รวมทั้งจตุสดมในราชธานี สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงแบ่งงานทางการปกครองออกเป็นฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหารอย่างชัดเจน โดยมีเจ้าพระยามหาเสนาบดีดำรงตำแหน่งสมุหพระกลาโหม มีหน้าที่ดูแลกิจการทหารทั่วอาณาจักรและเจ้าพระยาจักรีศรีองครักษ์ดำรงตำแหน่งสมุหนายกรับผิดชอบงานพลเรือนทั่วอาณาจักรพร้อมดูแลหน่วยงานจตุสดมจากเดิมที่พื้นฐานการปกครองนับตั้งแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัยจึงไม่ได้แยกฝ่ายเป็นพลเรือนกับทหารออกจากกันชัดเจน ทั้งนี้ในยามสงครามไพร่ทุกคนจะต้องรับราชการทหารอันเป็นหน้าที่หลักอันเป็นลักษณะรูปแบบการปกครองของอาณาจักรขนาดเล็กที่ขาดการประสานงานระหว่างเมือง การปกครองในส่วนภูมิภาคได้ยกเลิกระบบการปกครองหัวเมืองต่างๆ แต่เดิมที่แบ่งออกเป็นเมืองลูกหลวง หลานหลวง แล้วระบบการปกครองหัวเมืองเสียใหม่
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถยังทรงปฏิรูปการปกครองให้เหมาะสมกับสภาพบ้านเมืองของอยุธยาในขณะนั้น โดยทรงแต่งตั้งตำแหน่งสมุหพระกลาโหม เพื่อดูแลกิจการฝ่ายทหารทั่วราชอาณาจักร และตำแหน่งสมุหนายก ดูแลฝ่ายกิจการพลเรือนทั่วราชอาณาจักร และการทำงานของหน่วยงานจตุสดมด้วย นอกจากนี้ยังทรงยกเลิกเมืองหลวง และทรงจัดแบ่งหัวเมืองออกเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราชนะครับ อันนี้ก็คือ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเอง เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับสองพระองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับ หรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเอง และสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ เราได้เรียนรู้กันไปแล้วทั้งสองพระองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจนะครับ และเดี๋ยวคราวต่อไปนะครับ เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับ อีก สามพระองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย